น้องหมาน้องแมวที่มีอาการคันหูมีขี้หูเยอะอย่าปล่อยไว้นานนะครับทุกคนจะทำให้ช่องหูของน้องอักเสบและจะทำให้น้องป่วยได้นะครับเราจะต้องล้างทำความสะอาดหูให้น้องแมวนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ล้างหูให้น้องแมวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหูทำความสะอาดหูของฮาวโดนะครับทุกคนก็หยดลงไปในหูของน้องสัก สี่ห้า หยดหลังจากหยดลงไปแล้วก็ใช้มือคลึงใบหูของน้องนะครับคลึงๆแล้วก็ปล่อยออกให้น้องสะบัดน้ำในหูออกแล้วก็ใช้สำลีเช็ดแล้วก็ใช้ cotton bud อันเล็กสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับค่อยๆแหย่เข้าไปแบบนี้นะครับเช็ดเอาคราบขี้หูออกมาให้หมดนะครับทุกคนดูคราบดำมากเลยนี่นะครับเป็นสีดำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยครับทั้งสองใบหูเลยทำคล้ายๆกันแบบนี้นะหลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดให้น้องแล้วก็ใช้ cotton bud ค่อยๆเช็ดคราบขี้หูออกมานะครับทุกคนนี่นะครับหลังเช็ดก็จะออกมาเป็นคราบสีน้ำตาลสีดำแบบนี้นะแล้วก็เอาสำลีเช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึงนี่ครับพอเช็ดแล้วหูของน้องก็จะสะอาดนะครับทั้งสองด้านเลยนี่ข้างในก็ไม่มีคราบขี้หูแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ทำจากสมุนไพรธรรมชาติไม่มีอันตรายใดๆต่อน้องหมาน้องแมวนะครับทุกคนสำหรับหมาแมวใครที่มีอาการคันหูหรือขี้หูเยอะก็เอาตัวนี้ไปใช้ล้างทำความ